สวัสดีค่ะ คุณฟังกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สถานีวิทยุเพื่อสันติสุขและการพัฒนา มาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์ของนักรบสีน้ำเงิน โดยกองบัญชาการกองทัพไทย ด้วยหน่วยบัญชาการฐานพัฒนา โดยสำนักงานพัฒนาภาคสี่ส่วนหน้า จัดเจ้าหน้าที่ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา โดยเจ้าหน้าที่ชุดส่งเสริมอาชีพ ได้บริการเจาะจมูกวัว ตัวเพศเมียจำนวนหนึ่งตัวให้กับราษฎร พร้อมได้แนะนำดูแลแผลที่เจาะให้สะอาดและรักษาสุขภาพโคให้สมบูรณ์ตลอดเวลาในช่วงนี้ณกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพ กลุ่มยะริง บ้านตาแกะหมู่ห้าตำบลยามูอำเภอยะริงจังหวัดปัตตานีนี่คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงินในการลงพื้นที่ดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนจบข่าวพันจ่าอากาศเอกหญิงสริปะมลีอ่าน